เฮ้ยทำยังไงเนี่ยตอนนี้ในหมู่บ้านของเรา มันมีตัวประหลาดเข้ามาแล้วตัวประหลาดนั้นมันเรียกว่า Skinwalker
Skinwalker คนในหมู่บ้านตายไปเพียบเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ทำไงดีอ่ะ
เขาบอกว่า skinwalker มันจะเหมือนเราแต่ว่าไม่ได้เหมือนแบบว่า 100% นะเพราะว่าการแปลงร่างของมันเนี่ยมันยังผิดปกติอยู่อะไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะช่วยหมู่บ้านได้ยังไงเอาเป็นว่านะคะทุกคนครั้งนี้เนี่ยเราอยู่ใน Roblox กับ map Skinwalker นั่นเองนะคะแล้วเราจะต้องช่วยหมู่บ้านนี้เอาไว้ให้ได้ไม่รู้ว่าเราสองคนจะรอดกันหรือเปล่าถ้าใครอยากให้เรารอดแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ
ใช่ โอ๊ยเอาล่ะฉันจะไปเกณฑ์ทหารแล้วฉันจะปกป้องหมู่บ้านนี้ไว้ลุย
ฉันไปด้วย
ตามมา หมู่บ้านต้นสนของเราจะต้องปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะพ่อแม่หนูจะดูแลที่ดีเอง
ไปไหนกันน่ะ
ฮะ
มาสิ
เสียงใครอ่ะ
ขึ้นมา
อุ้ยอะไรอ่ะไม่
เสียงเราเองโอ้โห
มีคนใส่เสื้อไดโนเสาร์
อุบาท นายไม่เหมาะกับการเป็นทหารเลยนะ
Sup, lads. Starting today,
เอาล่ะทุกคนฟังให้ ดีนะ
you're in charge of defending this village from monsters.
ทุกคนมี หน้าที่ในการปกป้องหมู่บ้านนี้จาก เหล่าสัตว์ ประหลาด
These monsters are able to disguise themselves as humans.
ไอ้พวก สัตว์ประหลาดพวกนี้มันมีความสามารถในการ แปลงร่างเป็นมนุษย์
Their disguise is not perfect yet, but if you see something weird like this one,
แต่ มันยังทำได้ไม่ดีพอถ้าเห็นอะไรแปลกๆอย่างเช่นไอ้นี่ อย่าลังเลที่จะยิงมัน
don't hesitate to shoot them. Civilians come in the day. At night, be careful and retrieve the monsters' bodies.
จะมีคนรอดชีวิตเข้ามาในหมู่บ้าน นี้ตอนกลางวันและไปเก็บร่างของพวกมันในตอนกลางคืนซะ
Sell them and buy ammos and gears to improve your defense.
นายจะ ต้องเอามาขายและซื้อของที่จำเป็นเพื่อเอา มาปกป้องหมู่บ้านนี้
I'll go ahead and bring reinforcements.
ฉันจะนำกำลังเสริมมาและเราจะมาถึงภายใน10
We will arrive in 10 days.
วัน
Good luck, soldiers. Always remember.
โชคดีพลทหารจำไว้ว่าอย่าให้มันเข้ามาเด็ดขาด
ใครเลยเฮ้ยฉันมีไอเนี่ย
โอ้ my god
พี่แจง
อะไรอะเฮ้ยมันมีคนมาแล้ว
พ่อฝากมา เฮ้ยฉันวางป้อมละ
อะไรนะ
ฉันวางป้อมเอาไว้
สุดยอดมากปางเก่งมาก เราจะต้องดูไว้นะคะว่าใครที่มันมีความแปลกประหลาดในหมู่บ้านนี้ อุ๊ยมันมีคนคลานมาคนนั้นประหลาดไหมอะหรือเขาขาเจ็บหรืออะไร
เขาอาจจะขาเจ็บ
ไม่น่าจะขาเจ็บ
ไอ้เขาเดินมาเจ็บแบบเจ็บตัว
ดีนะเนี่ยพ่อฉันฝากเอาไว้ สำหรับการเป็นทหารที่ดีฉันจะต้องมี ที่หนีบ
ไอคนที่มันมีหูแบบแปลกๆนี่คือคนไหมเนี่ย
ฮะ
น่าจะคนละมั้งโอ้ยหูยาว
ไหน ฉันก็ว่าทุกคนดูปกติหมดนะเฮ้ยแขนยาวมาก
อันนั้นใส่หัวอะไรอะ
อุ๊ยฉันยิงใครอะขอโทษ มันต้องมีการเสียสละกันบ้าง
โอเค เหมือนฉันก็จะยิงผิดเหมือนกันอ้าว
เฮ้ยตัวอย่างใหญ่เลย
มันบังหน้าดิ อุ้ย
เฮ้ยพุงโต
คนนั้นท้องป่อง
เขาแลบลิ้นมาเขาอาจจะล้อหลอกเฉยๆโอ๊ยผีเหรอ
สไลด์ขามาทำไมถ้าวิ่งกับแปลก
เฮ้ยช่วยด้วยครับผมร้องไห้แล้วไอ้ผมตกใจ
อันนั้นคือหัวยาวหรือหมวกกันอ่ะ
หมวกหรือเปล่า
ฉันว่าน่าจะเป็นปีศาจนะข้างในนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นแบบพลังงานอ่ะ
อันนี้ทำไมหน้ามันล่าเริงจังอ่ะมันเหมือนมีความสุขในการวิ่งอ่ะแต่เราทำอะไรมันไม่ได้หรอกมั้งมันก็แค่ยิ้มอ่ะ
นี่แหละเอา
อุ้ย
สไลด์มาหรอหือ
ใครมาบังอะไรอ่ะใครมาเบียดอะไรอ่ะ
เฮ้ยแลบลิ้นมา โอ้
เอาล่ะ
โอ้ โอเคคนนั้นเดินสไลด์มาเดินเอียงเดินเอียงก็ไม่ได้
โอ๊ยฉันยิงผิดอีกแล้วไม่เป็นไรหรอกมั้ง
12 นาฬิกามีคนตาใหญ่กำลังวิ่งมาเรา
ไหนวะ
อ้าวโอเคมันแค่ตาใหญ่เฉยๆ
โอ้โหตายใหญ่ตรงไหนเนี่ยคน
<laughs> อุ้ยซอยซอยซอย
เฮ้ยวิ่งซอยเลยซอยมาซอยมา
อันนั้นอะไรอ่ะ
หัวล้านนี่ใช่ไหมอ่ะอ๋อไม่ใช่นั่นมันค้าง
เออ
ค้างกับหัวไม่ใช่หัวล้านอุ้ยอันนั้น
อันนี้ยิ่งไม่ใช่เลยไปซะ
ผิดปกติจัดๆอ่ะ
มีคนท้องป่องกำลังมาใน12นาฬิกา
เอาเด้เอาเด้
โอเคสวยสวยทุกคน
เฮ้ยพวกนายพลาดได้ไงเนี่ย
ฉันคิดว่าเราทำได้ดีนะ
มันมีถอยหลังมาตัวนึงเนี่ยโหเกือบหลุดมาแล้วเชียว
โอเค
รู้ว่ามันเพิ่งมาถอยสิ
เอาละฉันจะลงไปดูข้างล่างนะตรวจความเรียบร้อยของแต่ละคน
ฉันไปด้วยฉันไปด้วยโอ้โหใครวางกับดักไว้เพียบเลยเนี่ย
มาเข้าได้เข้าได้นายเข้าได้เข้าได้
ไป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 ทุกคน รีบวิ่งอย่าแตกตื่นอย่าแตกตื่นรีบวิ่งเข้าไป
อืม
ว้ายช่วยเราด้วย ฉันไปละจ้า
เฮ้ยฟ้ามืดแล้ว
ไปไปไป
เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้ยมืด
โอเค
ไม่รู้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยไอ้พวก
หนักอ่ะ
skinwalker มันจะออกมาฆ่าเราอีกหรือเปล่าน่ะอะไรอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมมันลอยอ่ะ
ไม่รู้อะอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไอ้ข้างหน้ามันมีตัวอะไรดำๆมาไอ้ปัง
เฮ้ยเฮ้ย หลัง เหมือนมันจะมาเอาศพปะ
เดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วยให้
แกมาเอาศพเหรอข้าก็มาเอาเหมือนกันเว้ย
ว้าย
เฮ้ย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 
โอ้สวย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 เก็บมันมาด้วยเลยละกัน
หยิบเลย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 
โอเคฉันครบฉันครบฉันครบ
เหมือนมันจะออกมาเยอะเลยนะพี่แจง
เร็วเร็วเดินมาเดินมา
มามามา
โอเคครบละ
เดินมา
มาไอ้ปาเร็ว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 ขากลับก็มีเพียบเลยเนี่ยพี่รันเก็บตัวพวกนี้ไปขายด้วยเราต้องเก็บไปขาย
เดี๋ยวฉันดูหลังให้ ฉันดูหลังให้ทุกคนไปเลยไปเลย
เก็บไปขายพี่รันเก็บไปขาย เราต้องเอาเงินมาซื้อกระสุนเพราะว่ากระสุนเราไม่พอ
ได้ได้ได้
ไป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 เดี๋ยวจะเฝ้าให้เฝ้าให้เฮ้ยมันมาแล้วมันมาอีกเพียบเลยอุ้ยอย่างน่ากลัว
อ๋อ เออ
มันค่อยๆหยิบศพกลับเข้าไปในบ้านของมันเหมือนเอาไปกินเลยอะ
ว้าย
หนูคิดว่านะมันต้องเอาศพกลับไปเพื่อสิงใหม่เว้ย
โอ้
มันถึงรูปร่างประหลาดแบบนั้นอะ
อืมก็ถูก
เวลาคืนนี้จะหมดแล้วนะทุกคนรีบเติมกระสุนให้เร็วที่สุด
ฉันว่า
เต็มเสร็จแล้ว
ฉันเติมอีกสักหน่อยโอเคโอ้ยตอนนี้ฉันมีกระสุนตั้ง280นายอะอย่ายิงเร็วเกินดิพี่รัน เราต้องเพ่งพินิจบ้างดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่ทันได้มองเลย
คือพี่รันเป็นคนที่แบบว่ายิงปืนเก่งไง มันมาไหม
อย่าเพิ่งเก่งไป
เช้าวันที่2ตอนนี้รู้สึกว่า
เนี่ย
เฮ้ยไอหัวยาว
ตัวของ skinwalker มันกำลังจะคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเราต้องไม่ปล่อยให้มันเข้ามาในบ้านของเราได้เด็ดขาด
หัวยาวหัวขาด จริง
ใช่ คือมันวิ่งมากับฝูงคนอ่ะแล้ววิ่งหันหลังด้วย
เฮ้ยมันกลับหัวมันกลับหัว
เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไอตัวนี้กับหัวฉันเห็น
หนานปะ
ไอ้มันมา
นะ
วิ่งหันหลัง
สองคนเลยอุ๊ยตายอย่างโปน
ตัวนั้น
เฮ้ยทำไม
อ่ะพี่แจง
ตาโพนตัวนั้นตาโพน
ฉันยิงไม่ตายอ่ะฉันยิงไม่ตาย
กระสุนด้านกระสุนด้าน
ขอเปลี่ยนกระสุนแป๊บ
เฮ้ ห้ามคานนะครับกรุณาเดินปกติ
ตาโปน
ห้ามเอียงคอนะครับ
เอาอีกแล้วครับ คุณก
ตัวเอียงคอเอียงคอ
ลับหัวเดินมาทำไม
พี่แจง
ฮะ
ประชิดตัวเลยประชิดตัวเลยเชื่อ
โอเคฉันเอง
เพราะว่าพวกนี้เนี่ย เราต้องตรวจอย่างละเอียดไง
ได้เลย
ไปได้ครับไปได้ครับ
อุ้ยเมื่อกี้มันมีแบบเนียนมาด้วยกันด้วยนะ
คุณได้ครับ เออพี่รัน
ไปไม่ได้ครับ
ระวังไว้นะ
นี่ระหว่างนี้ก็เก็บด้วย โคตรโลภ
มา ไอ้นี่อะไรไอ้นี่อะไร
หัวอ๋อไม่ใช่หัวล้านนะไม่ใช่หัวล้านนะอะ ไม่อนุญาตครับไม่อนุญาตเอ้ยพี่แจงคนนี้คนนี้ เอ้ยไม่ได้นะครับ
เออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
อืม
ไอ้นี่กลับหัวมาอันสไลด์มาเพื่อวิ่งไวเหรอ
ยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดหน่วยกระจัดเฮ้ยมีพี่แจงวิ่งมาด้วยน่ะ
เฮ้ย
มีแต่หัวมีแต่หัว เฮ้ย
หูไม่อนุญาตให้หูเข้าครับ
ตัวแจง
นั่นแหละพี่แจง
พี่รันเก็บไว้นะแป๊บนึง
อย่างนี้
ขอเก็บของแป๊บ่
นี
อึ๊บ
เก็บเลยเพื่อนเก็บเลย
ขอเก็บตัวเองก่อนเนี่ย
ห้าม ไม่ได้ครับกรุณาเดินดีๆพี่ลานหัวไปหัวหลุดไป
ไหน
เฮ้ยมันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยว่ะ เหมือนยิ่งวันตอนเช้าคนมากแค่ไหน ตอนคืนก็จะมีศพออกมาเอามากแค่นั้น พี่แจง
มันยังไม่หมดนะพี่รัน หมดยังดูดีๆดูดีๆ เดี๋ยวพี่รันเตรียมลงมาเก็บของครับเดี๋ยวพวกเราจะดูแลพี่รันเองที่บ้าน
ฉันว่าหมดแล้วล่ะ
มาเร็ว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 
พี่รันเดินกลับมาได้แล้วพี่รัน
คือ อุ้ยโดนโดนโดน
มาเร็วกลับมากลับมา
พี่รันทำไมของพี่รันเก็บไปแล้วเหลือ2อ่ะตอนแรกยังเหลือ5อยู่เลย
ยิงอยู่ยิงอยู่พี่รันกลับมาเก็บตรงบ้าน
มันกระเด้งออกอ่ะ
เล็งดีๆ
พยายามเลยดีๆเลยดี
ไปไปกลับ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 ไปซื้อแบนเดดด้วย
นี่มันครึ่งคืนแล้วนะเราเจ็บกันหนักมากเลยอ่ะ
เครื่องคืนเลยเหรอ
เร็วพี่รันกลับมา
นี่มันคือ คืนที่สองเองอ่ะ
กลับมาดูให้อยู่เร็วๆ
แม้หมู่บ้านต้นไทรของเราหิมะเริ่มตกแล้ว
กำลังไปกำลังไป
นี่คือคนโลภแห่งปี
เรามีป้อมปืนเนาะ อะไรอ่ะ
มีอยู่ป้อมหนึ่ง ฉันเก็บรอบสองแล้วเนี่ย
มา
แบนเดดอยู่ไหน
ฉันกำลังเข้าหมู่บ้านนะ
เยอะเลยเพียบนะ
ฝากด้วยพี่แจงฝากด้วยไปขายของให้
กำลังดูอยู่ แล้วมัน
โอ้
อุ้ย
จะมายืนบังกระสุนทำไม
ไม่เป็นไร มันต้องมีการเสียสละกันบ้างแหละ
เนี่ยมันยืนบังกระสุนอีกแหละ
อ๋อถ้าเห็นตัวเราเนี่ยคือไม่ถูกต้องเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ถูกต้อง
ใช่
มันคือ doppelganger หมู่คนเริ่มเข้ามาในหมู่บ้านเราละ
เออ
อะไรเพื่อน
เม้มจัดอันเนี้ยเม้
อุ้ยมันมาบัง
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
มมาก
เออหุยหุยตัวใหญ่มากมายิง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 เฮ้ยมันยิ้มน่ากลัวมากพี่แจงดูดิตัวตรงกลางอะ
เออ
อุ้ยฝากยิงหน่อยฝากยิงหน่อยเดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ข้างบนให้
ยิ้ม เออได้ได้นี่มันหันหลังเหรอเมื่อกี้
โดนโดน
วิ่งดีๆนะครับกรุณาวิ่งให้ตรงวิ่งให้ดี ผู้คุมหมู่บ้านของเราค่อนข้างตาเขถ้าคุณทำอะไรผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวคุณตาย
มันวิ่งซ้อนหลังไอ้เสื้อแดงมาโอ้
อืม
ยมันนี่ฉลาดจริงๆนะไอ้พวก
ถูกยิงยากสุด
skinwalker เนี่ยมันรู้ว่าเราจะยิงมันมันก็ไปหลบอยู่ในหลังชาวบ้านของเราหมดแล้วมั้ง
นี่แน่
วิ
เนี่ย
ผมได้แล้ว
หมดแล้วพี่แจงเก็บเลย
โอ้
เร็ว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 
ครบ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 โอ้โหพี่รันเยอะนั่นน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ครบแล้วครบแล้วไปไปไปกลับกลับกลับ เฮ้ยดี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 
ยิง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 เดี๋ยวเก็บก่อน
ดีดี มาอีก
พี่รันไปเก็บพี่รันไปเก็บมันเยอะนะ
เนี่ยเก็บแล้วเก็บแล้วเนี่ยกำลังเก็บทางกลับบ้านเลย
เออไล่กลับไล่กลับนั่นแหละ
ไปไปกลับมาไม่แย่งกลับมา
วิ่งอยู่
นี่เพิ่งคืนที่3เองอะกว่ากำลังเสริมจะมาก็ต้องคืนที่10
ใช่แล้วกว่าจะถึงเวลานั้นนี่เราจะรอดกันไหมเนี่ย
บ้าเอ้ย ว1เรียกว2ตอนนี้ประชาชนจากหมู่บ้านข้างๆหมู่บ้านไซย้อยกำลังเดินเข้ามา
หมู่บ้านอะไรนะ
ที่หมู่บ้านไซโยกของเรา แต่บางคนก็พยายามที่จะสไลด์
บางคนก็พยายามที่จะคลานและบางคนก็พยายามที่จะมีหัวอย่างเดียว
บางคนพยายามทำตาโตเพื่อให้เหมือนมนุษย์แต่มันผิด มนุษย์ตาเล็ก
มันไม่ได้ใส่ Big Eye
ถูก
บางคนพยายามแลบลิ้นเลียคอคนข้างหน้าแต่เราจับสังเกตได้ก่อน
ไปไปไปทุกคนไปรีบวิ่งรีบวิ่งขอเก็บของแป๊บ
ไอ้เหลืองผ่าน ผ่าน ไม่ผ่าน เฮ้ยพี่รันนี่พี่รัน
ยิงไปดิ
เฮ้ยไอ้นี่อ้วนปะวะ อ๋อโทษ <laughs>
นายบูลลี่มันอะ
เฮ้ยหูไม่ผ่านเอ้ยสัก อย่าครับอย่าวิ่ง
วิ่งกลับวิ่งกลับ เก็บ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 รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บมันมา
เฮ้
พี่รันพี่รันไปเก็บของ
โอ้ยมันดุมาก มันเริ่มห่วงศพมากขึ้นเรื่อยๆพี่แจง
ยิงดิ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 เอาดิเอาดิ
ยิงอยู่ดิยิงอยู่
เอาดิมันห่วงศพหรอมันห่วงศพหรอมันห่วงศพหรอ
มันห่วงศพ
โอ้ยโอ้ยโดนโดน เอาดิ
มาเพื่อนเราช่วยละ
อุ้ยตาย
โอ้ยงานเข้าแล้วพี่รันตายเกิดได้ปะ
พี่แจง
ไปได้
ไปกลับไปเร็วๆเร็วๆ
ยังไม่ครบยังไม่ครบขาดสองตัว
แป๊บนึงพี่รันจะตาย
ตายฉันรอดละ
ไปซื้อแบนเดดแป๊บ
เออไปซื้อไว้เลยปัง
ตอนนี้อะเรื่องของพวกเราเริ่มแย่นี่คืนที่4เท่านั้น
พี่แจง
อยากรู้ว่า AI Scope คืออะไรอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าฉันซื้ออะมันก็จะไม่มีตังค์แล้วไง
300เนี่ยนะ
เออ
เออก็ได้
ไอจะขอไป350เอง
เฮ้
เนี่ยมันวิ่งมาอยู่เนี่ย ปางมันข้างหลังวิ่งมาเต็มเลยรีบมารีบมา
พี่รันพี่รันพี่รันขึ้นไปประจำที่ก่อน
อุ้ย 40
ขอซื้อกระสุนแป๊บ
ดำล้วนมันค้าๆกันอะ
โอเคไม่เป็นไร มาฉันมาแล้ว ประจำที่
โอ้โห นัดแรกก็โดนคนเลยนะ
นัดแรกอะไร ตั้งหลายนัดกว่าจะโดน
<laughs> โดนไปหลายนัด
ฉันบอกเลยนะว่ารอบเนี้ยไม่มีอะไรที่แบบว่าผ่านหูผ่านตาฉันไม่ได้แน่นอน
งั้นรอบนี้เดี๋ยวพวกเธอยิงนะฉันจะวิ่งไปวิ่งกลับเพื่อให้เราเนี่ยได้รับเงินที่มากที่สุด
ว่า
เพื่อเราจะได้ซื้อป้อมปืนในคืนที่6เชิญครับเชิญครับ
โอ้ยฉันจะบอกว่า AI Scope นี่มันทำให้ฉันแบบว่าทำงานได้ง่ายขึ้นมากๆเลยอะเพราะว่าถ้าสมมติว่าฉันเล็งไปที่ใครใช่ปะแล้วมันเป็นสีแดงๆอะก็คือคนนั้นแหละ
จริงเหรอ
อ๋
บ้า
อ
แต่มันหมดแล้วใช้ได้แค่นี้นะฉันถามจริง
ฮะ
หมดแล้ว
ยังไงนะ
เอาที่เราต้องยิงเองอะสิ
<laughs>
ใช่
เฮ้ยมันตัวเล็กมันตัวเล็ก
เอียงคอไหมมีแต่หัวเหรอ อย่าเด้งเป้าค่ะ
จริงครับจริงห้าม
มา
ปังกลับมาขายก่อนก็ได้ปังกลับมาขายก่อน
เด้งเนาะ กำลังกลับกำลังกลับ
ไม่มีหน้าเอียงคอ
ห้ามลอยนะคะห้ามลอยเนาะ ทางเราไม่ชอบให้คนลอยนะครับ
อย่าแลบลิ้น
พี่แจวิ่งต่อพี่แจวิ่งต่อ
โอเคพี่รันดูไว้นะไอ้ปังฟังหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่แจวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ
ไปทุกคนวิ่งเข้าไป
อย่าเอียง
เอ้ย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 ตกใจหมดเฮ้ยหูมีหูไอ้นี่มีหู ตายซะไอ้นี่มีหัว
กล่อง อุ้ย มันก็เยอะอยู่นะเนี่ย วิบางคนมันเอาศพมาด้วยอ่ะทุกเพื่อน พี่รันวิ่ง
ว้าย
อะไรเพื่อน
มันมา
ยังวิ่งมาวิ่งมา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ อ๋อ
มาฉันมาแล้วฉันมาละ
พี่รันเก็บของไหมแต่แจงดูให้มา
อุ้ย กระสุนแป๊บ
เก็บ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 
แป๊บนึงแป๊บนึง ฮึบ พี่รันไอ้ปางซื้อไปเด็ดแบบนั้นเลยเผื่อพี่รันตาย คืนที่5 นี่มันแบบว่าเริ่มหาหรือโหดแล้วนะฉันบอกเลยนะว่าฉันเหนื่อยมากนะตอนนี้มีตังค์อยู่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม จริง
5,000 ถ้าเก็บอีกสักนิดนึงเนี่ยก็น่าจะครบ 10,000 โอ้
โอ้
มีของเข้า
โหจะทันไหมวะ
เออทัน ได้อยู่
อันนี้ใครในปังปะเนี่ย
นี่ฉันรีบกลับไป อะไรฉัน
โคตรรวย
โอเค
มันคือโดดโดด
โดนหนึ่ง
หัวไข่
โดนสองโดนสาม โดนสี่
โอ้โหมันโดนเร็วจังอะ skinwalker มันวิ่งแล้วน่ะ
ห้าหก
มีตาโปนนะมีตาโปน
ยิงเลย
ไม่
พี่แจมาเก็บเงิน
หันหลัง
มีหน้า
ด้วยนะ
อะวิ่งหันหลังสองตัว
ปังงั้นมาดูแทนมาดูแทน
เจ็ด แปด
โอ้โหกระโดดยิง
เอาตรงนะไอ้ตาโปนเนี่ยมันเหมือนมันแบบ ยากนิดนึงนะ
ใช่ แต่เราเสี่ยงไม่ได้ไง มาแล้วเว้ย
ตรวจเช็คแบบใกล้ชิด
โคตรยิงเพลินไปหน่อย
เฮ้
จะมาแล้ว cover ทีนะ เริ่มเก็บ
ได้เลยได้เลย
ตัวอย่างเนื้อมนุษย์เอาไปขายไอ้พวก skinwalker
เฮ้ยเหมือนมัน skinwalker มันเก็บแขนป่ะเมื่อกี้ อุ้ยอย่างโหดอ่ะ เออ นี่มันซอยมาก
15แล้ว 15แล้วฉันไปด้วยนี่ฉันเอง
ไปไปไปรีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านพี่นันเริ่มเก็บเลยพี่
นานจริง
ได้แล้วได้แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มา เก็บมาเก็บมาเก็บฉันสแกนอยู่ฉันสแกนแบบทีละตัวเลย
ไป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 
ขอฉันขอเก็บกันดิ
เก็บดิเก็บเลยเก็บเลยดูให้อยู่ดูให้อยู่
ฉันว่าไอ้ตัวพวกตัวดำๆเงี้ยฉันชอบที่จะยิงแบบ ระยะประชิดมากกว่าเพราะว่ามองไม่ค่อยเห็น
โอเค
เล็งไม่ค่อยได้เหมือนมันเร็ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เลยเท่าไหร่พี่แจง
ว้ายมันเกิดต่อหน้าฉันอ้าย
มาวิ่งมาวิ่งมาไม่มีใครทำพี่แจงไม่มีใครทำพี่แจงได้
เอาแล้วบรึนบรึน
ปตะปิม
น่าจะเก็บไปสักสองสามรอบอะ ถ้าหรือว่าเราล่อไม้ใกล้แบบเนี้ยนะ
คือยิงให้หมดอะตอนนี้คือแบบไอตัวดำตายเต็มเลยฝั่งตรงอุโมงค์อะ
งั้นให้พี่รันยิงให้แล้วไอ้ปางวิ่งเก็บ ไอ้ปางขายแล้ววิ่งเก็บเลย
เออฉันถุงเยอะฉันถุงเยอะกว่าพี่รัน
นึง
ไหนพี่
แป๊บ
พี่
รันยิง
นึงออกมาขายก่อน
รันยิงเลย เอ๊ะไปเองได้
กำลังไปกำลังไป
โคตรฮาวเปรียงขออีกรอบนึงขอวิ่งอีกรอบนึงขอวิ่งอีกรอบนึง
เนี่ยตายหมดเลย
โอ้ยพี่รันตายอะไรล่ะเอาใกล้ๆแจ้งหน่อยดิ
กระสุนเลย 13 นัด 15นัด 12ข้างหลังพี่แจง
หมดแล้วหมดแล้วพี่แจง
โอ้โหศพหายหมดเลย
แจงตามกระสุนปะตามกระสุนปะ
เติมไอ้ปังขึ้นไปดูให้หน่อย ฉันมาแล้ว
อย่าหน้าโรคจิตครับอย่าหน้าโรคจิต
หนึ่งคำถามไหวไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จะเก็บไหมจะเก็บไหม
ถ้าอย่างนั้น ฉันวิ่งเก็บนะเพราะว่าฉันเหลือแค่ไม่ถึง ประมาณ800 กว่าครบละ
พี่รันฉันว่ามันต้องขึ้นข้างบนบ้างว่ะ
พี่รันขึ้นพี่รันขึ้น
ไม่ใช่ว่ามันใกล้เกินหรอพี่รัน
ไม่ให้ปางขึ้นไปให้ปางขึ้นไปเดี๋ยววิ่งยิงข้างหน้าให้
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่พี่รันขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวฉันขึ้นเองฉันขึ้นเอง
พี่รันมันหลุดมา
ไหน
ได้อยู่ได้อยู่
หลายตัวเลยเนี่ย
เรายิงไม่ทันเรายิงไม่ทัน
ไม่เล่นไอ้ปางอะ
อ้าวอ้าว หาแป๊บหาแป๊บ
มันอยู่ใกล้บ้านนะฉันจะบอกให้พวกนายแบบปล่อยมันหลุดออกมาเยอะเลยนะ
โอเคโอเคขอโทษขอโทษพวกเรา ตัดสินใจแล้วว่าพวกเราจะไม่ทำแบบนั้นอีก อุ้ยมันเยอะมากอะรอบเนี้ย
เยอะดินั่นมันวิ่งไปแล้ว
บางตัวมันไม่ออกอาการด้วยนะ
เฮ้ยกระสุนฉันจะหมดกระสุนฉันจะหมด
พี่รันยิงไว้
พี่แจงพี่แจงแกจะต้องเปลี่ยนมายิงก่อน
นานติดกับดักเลยหลายตัวด้วยฉันจะโอ้โหฉันจะบอกให้นะว่ารอบนี้เราพลาดกันเยอะมากนะคะทุกคนเพราะว่าพี่รันอ่ะมัวแต่ลงไปเก็บข้างล่าง คือเราต้องดูข้างบนอย่างเดียวเพราะว่าข้างล่างอ่ะเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่แต่รอบเนี้ยยังไงเงินถึงแน่พี่แจงเพราะว่ามันอยู่ใกล้
ปล่อยมาแบบติดกับดักกันเพียบเลยอ่ะฉันเสียดายกับดักไงเราต้องหาตังค์ไปซื้อกับดักเพิ่มอีกเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันปกป้องต้องปกป้องไอ้ศพที่อยู่ตรงนี้ด้วยอย่าให้พวก skinwalker ดำมันมาเอา
ไปขายได้ขายเดี๋ยวดักรอให้
โอ้โหกับดักร่อยหรอมากทุกคน
ไม่เป็นไรเราซื้อมาใส่เราซื้อมาใส่
แต่ฉันไม่เหลือตังค์แล้วนะฉันต้องเก็บ
ไม่เป็นไรฉันมี
คือเนี้ยแหละค่ะทุกคน
ตังเก็บตังเก็บตังต้องเก็บตังต้องเก็บ
เราจะสามารถ มีปืนที่ราคาแพงที่สุดในเกมได้แล้วครับผม
เออ
และนี่คือปืน
ใช่ใช่
10,000 เฮ้ยปืน 10,000นะไอ้ปางมันไม่ได้เป็นป้อมว่ะ
อุ้ย มันคืออะไรอะ
มันเป็น
มันเป็นปืนติดตัวไงเกลลิงอ่ะ
Gatling โอเคคืนที่7กำลังจะผ่านพ้นไปนะคะเราจะมาดูกันว่าคืนที่8เนี่ยจะไหวกันหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ฉันคิดว่านะเราจะต้องซื้อกับดักด้วยล่ะปัง
นี่ไงฉันซื้อมาละ
โอเคสวย วางไว้โหลด
ไป
เก็บหมดแล้ว
ไป
ประสบปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลาง
พี่รัน
แต่เราทำได้
ว่าไง
ขึ้นข้างบน โอ้ my god มันเยอะมากเลยปางช่วยฉันด้วยพี่รันไม่ขึ้นข้างบนแล้วฉันยิงอยู่ข้างบนคนเดียวแล้วมันแบบฉันเห็นมันวิ่งเข้ามาเต็มไปหมดอ่ะ
ได้พี่แจงฉันต้องพูดว่า sniper ฉันใช้ไม่ได้จริงๆว่ะเพื่อน ฉันเลยจำเป็นที่จะต้องซื้อ Gatling
โอเควิ่งบวกเลยก็ได้เอาเลย
อือ
ไม่เอาไงใครยิงทันก่อนตอนเนี้ย
ติดกระดาษเต็มเลย
เออไม่ได้ไม่ได้ฉันไม่มี sniper แล้ว
แต่กำลังซื้อป้อมปืนเพิ่มฉันต้องซื้อป้อมปืนเพิ่ม
ห้ามเข้านะครับ
ใช่เราต้องมีป้อมปืนเพิ่ม
เอาดิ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  เฮ้ยมันหุดมันเก่งขึ้นจริงๆว่ะมันฉลาดขึ้น
เออดีมันวิ่งแอบหลังคนมี
เออ
ตายเราตายแน่เราตายแน่
เออ เอ้ยไม่ได้ครับ เราพอได้อยู่เราพอได้อยู่
อ๋อ ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไร
Continue เอาใหม่ทุกคนเราจะไม่ยอมรอบนี้เราจะต้องทำให้ได้ฉันบอกแล้วว่าให้ขึ้นไอ้ปังขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ไหม
ฉันมีแต่ Gatling นะเพราะว่าฉัน sniper ขัดลำกล้องฉันยิงได้แต่เนี้ย
เกลลิงมันมีกระสุนหมดไหม
เฮ้ย
ไม่มันมี 2,000 อัน
คืนที่ 8มันคืนที่8พอดีเลย
แย่ละเราไม่มีศพอยู่ข้างนอกเลยนอกจากเราต้องออกมาเป็นตัวล่อ
ไม่เราต้องเอาศพตัวดำมาขายอย่างเดียว
ไปเอาไปเป็นตัวล่อเลย
นี่เราคือตัวล่อ
ให้มันออกมา
เดี๋ยวให้มันมาอีกให้มันมา มานี่เร็ว
มา
มาเอาเพื่อนแกไปสิ
เฮ้ยปังกระสุน
อ้ายอ้า พี่เจ้าแล้วเพื่อน
คุณแล้วมีแกลลิงกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
แกลิงแจงยังอยู่
ก็ฉันขัดลำกล้องอ่ะ ฮึบ
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร
หลัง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 
ไอ้ปังฉันอยู่ข้างหลังให้ฉันดูข้างหลังให้
โหโคตรมันอ่ะ เก็บเลยเพื่อน
เดี๋ยว
มาเด้
อ้า
โอ้โหมันเกิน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 คุณน้าคุณน้ามันเกินคุณน้ามันเกินคุณน้ามองหลังด้วยคุณน้ามองมันเกิน
มา ไม่มอง
พี่รันยิงหน่อยพี่รันยิงหน่อยขอเก็บของอุ๊ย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 โอ๊ยโอ้โหฉันตาย
ไม่มองหลัง
ไอ้ปังถอยไอ้ปังถอย
ตายซะ
มากลับมากลับมากลับมา ยิงให้หน่อยนะจะขอเก็บบ้าง
ฉันว่านะเราต้องซื้อกับดักเพิ่มเพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อกับดักเพิ่มเนี่ยเราตายแน่เพราะเมื่อกี้เราปล่อยให้
นี่น่ากลัว
ไม่ถ้า
มันหลุดออกมาเยอะมาก พี่รันไปขึ้นข้างบน
ปางต้องวิ่งไปตรงนู้นอ่ะแถวแถวรถข้างหน้านู่นเลยอ่ะ
โอเค ไป
ลิ้นเหรอไอ้ลิ้นไอ้ลิ้นเดินถอยหลังทำไม เป็นเกมที่เล่นแล้วฉันรู้สึกแบบ สนุกสนานและการปวดตา
โอ้โหโอ้โห เฮ้ย ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
อย่านอนมาอย่านอนมา
อุ้ย
บางตัวมันก็ยังไม่แสดงนะจนกว่าจะมาใกล้ๆอ่ะ
หน้าตามันไงหน้าตามันอาจจะแบบแปลกประหลาดอะ
อืม
โอ้โหเรายิง <laughs> เฮ้ยถ้างั้นยิงประชาชนไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้พี่รันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
นั่นติดกับดักหนึ่งตัว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย จะพยายามอย่างสุดความสามารถ
อีกนิดเดียวทุกคนอดทนไว้
ค่ะขอโทษครับประชาชนตัวฉันเองผีเก็บพี่แจง
เก็บอะไรโอเค
เก็บคน
ลงไปลงไปลงไป
ช่วยเฝ้าฉันที
กำลังเฝ้าอยู่กำลังเฝ้าอยู่
Oh my god
มาโอ้โหมาเพียบเลยอะพี่รัน
ยิงไปเลยไปเลยไปเลย
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
ฉันยิงมานะ
<laughs> อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
รอบนี้อยากให้ซื้อ 5,000 อะเพราะว่านี้มันคือสุดท้ายแล้วต้องมีป้อมปืนอีกสักป้อมนึงแล้วก็
คือพอหมดเทิร์นอ่ะมันได้อยู่
ช่วยกันซื้อตัววางกับดักด้วยเพราะว่าตอนนี้ปืนของเรามันครบเครื่องแล้วทุกอย่างเลยไม่ได้ซื้อต้นชาไม่ได้พี่รัน
ได้
cover แจงนะแจงจะวิ่งไปช่วยปัง
ครบอยู่ครบอยู่
อีกแค่200 วิใช่ปะได้อยู่นะก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลุกมา ลุกมา
เร็วๆแล้ว
เก็บของด่วนๆฉันเก็บอยู่เอาตั้งป้อมปืนก่อนขอตั้งป้อมแป๊บ
ไปเดี๋ยวไปขายของก่อน
เร็ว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 ขอเก็บของก่อนผมไม่มีเงินซื้อกระสุนปืน
ตั้งตรงกลางนี่แหละ
คืนสุดท้ายอย่าให้มันเข้าไปได้ทุกคน
ไอ้ปังพี่รันช่วยดูหน่อย
เพื่ออะไรไม่มีตังค์ซื้อกระสุนปืน
เก็บของดิเก็บของที่ไปขายดิ
โอ้ย my god พี่แจงฉันได้แค่นี้นะเนี่ย
มาแล้ว
ฉันยิงอยู่ฉันยิงอยู่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ฉันต้องไปข้างหน้า
โดน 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 โดน
ฉันขอโทษนะประชากร
พุงปองพุงโต
เออ
มีคนติดกับดัก ดูดีๆทุกคนดูดีๆ
เฮ้ยมีแต่หัวเยอะมาก โอ้ my god มันเอียงมันเอียง
พี่รันดูข้างบนนะเดี๋ยวจะดูข้างล่าง
กำลังดูให้อยู่กำลังดูให้อยู่
ไอ้หน้าเวียด ไอ้หน้าประหลาด
หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วตอนนั้นเอาให้หมดเลยค่ะให้หมดเลย
ไอ้ป้าใหญ่ฆ่าคน
ไปแล้วเข้า
เฮ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันฉันเห็นอุ้ยมันหลุดแบบพุงเต่งมาอีกตัวนึงอะตกใจหมดเลย
โอ้
ทุกคนค่ะและนี่คือคืนที่ 10อะไร
เฮ้ยเฮ้ย มันมาเก็บศพเต็มเลยทุกคน
ใช่อะดิอันตรายนะน่ะเราต้องเก็บอีกไหมวะ
ก็น่ากลัว ไม่รู้อะคืนที่ 10ป่ะตะวันที่10 ป่ะ
แต่ป้อมปืนจะทำงานดีมากเลยนะโอ้ I love you ป้อมปืน
หรือว่าทหารจะฆ่ามันไปหมดแล้วก็ไม่รู้นะ
เออหรือว่าทหารมันอยู่เมืองข้างๆแล้วเขากำลังไล่กำจัดมาจนกว่าจะถึงเมืองเราหรือเปล่าแต่คืนนี้มันเป็นค่ำคืนที่เงียบมากๆนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าตามที่เขาสัญญาไว้เขาบอกว่าถ้าวันที่10เนี่ยเขาจะมารับเราทุกคนกลับไปบ้านของเรา
จริง ใช่
แล้วดูเหมือนว่าไอ้ตอนนี้ไอ้ตัวดำที่มันเป็น skinwalker ที่มาเก็บศพไอ้ตัวอื่นเนี่ยมันจะไม่ออกมาแล้วนะทุกคนงงอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยเฮ้ยเช้าแล้ว
เช้าแล้ว
ยังไง
คืนสุดท้ายเฮ้ย
โอ้
ความช่วยเหลือ
มีฮอมารับเราเย
เขามาช่วยเราแล้ว
้ สุดยอดในที่สุดนะคะพวกเราทั้ง3คนเนี่ยก็สามารถกำจัด skinwalker ไปได้แล้วนะคะมันน่ากลัวมากเลยอ่ะบางตัวมันเหมือนเราจัดเลยอ่ะดีนะที่เราสังเกตเป็นนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีพลาดไปบ้างแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ชนะในครั้งนี้นั่นเองค่ะเย้
อืม จริง
อื้อหืออื้อหือ
เดี๋ยวฉันขอไปรับโล่ก่อนนะพี่แจงโล่แบบโล่ผู้ชนะ
ฉัน ก็ต้องไปรับโล่เหมือนกันเพราะว่าเราเป็นพลทหารที่เก่งที่สุดโอเค
นี่
เอา
ค่ะทุกคนสำหรับครั้งนี้นะคะถ้าใครชอบให้เราเล่นเกมแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย